สวัสดีทุกท่านในคลิปนี้นะครับ เรามาตรวจซ่อมเครื่องซักผ้าชาร์ป อินเวอร์เตอร์ขึ้น Ed2 นะครับ เกิดจากสาเหตุอะไรเรามาตรวจสอบกันครับ เริ่มแรกนะครับ คลายน็อตรอบเครื่องก่อน 4 ตัว แล้วก็ยกขึ้นนะครับ ก็จะเจอกับรอยหนูกัด โอเค สาเหตุลูกค้าไม่ได้ใส่แผ่นกันหนูด้านล่างนะครับ จับดูแล้วไม่มีเครื่องใหม่ๆครับเนี่ย โอเค เปิดฝาขึ้นมาแล้ว คลายน็อตฝาด้านล่างเครื่องนะครับ ให้ออกครบทุกตัว โอเค พบสายไฟขาดเป็นจำนวนมากนะครับ โดยคุณหนูเป็นคนกัดทำลาย ก็ไม่มีอะไรมากครับ ต่อสายไฟให้ครบทุกเส้นตามสีนะครับ เสร็จแล้วใส่แผ่นกันหนูนะครับ
แม่น แม่นเนาะ
สุดท้ายทดสอบครับ
เราต้องปิดฝาก่อนปะ ปิดฝาก่อนเนาะ
โอเค ไม่ขึ้นนะครับ ไม่ขึ้นรหัส Ed2 แล้ว ก็ถือว่าผ่านนะครับ แต่ในนี้ระบบน้ำไม่ไหลนะครับ ก็เลยเทสได้เท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ